สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้ชีพจรลงขาอีกแล้วพาไปเที่ยวค่ะเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งน้ำกันว่าจะพาไปไสเนาะค่ะเนาะไป จ้าตอนนี้ก็อยู่เทิงเครื่องเนาะค่ะเนาะสิไปบินไปฟินแลนด์จ้า มาค่ะมานำกันเด้อ น้าสวัสดีค่ะไปฟินแลนด์ค่ะก่อนสิ
มาค่ะ อันนี้ก็บินจาก berlin เทเกิเนาะค่ะ เป็นเมืองหลวงของเยอรมันนะจ๊ะ บิน ไปฟินแลนด์จ้า นี่ค่ะบรรยากาศ มุมสูงของ berlin เนาะค่ะเนาะ เป็นเมืองหลวงของเยอรมัน เป็นเมืองที่ มีต้นไม้เยอะที่สุด เป็นแบบว่าเป็นเมืองที่สีเขียวมากที่สุดในเยอรมันเลยเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะบรรยากาศของเมืองหลวงเยอรมันค่ะ ก็ ใช้ระยะเวลาในการบินนะคะ 1 ชั่วโมงก็50 นาทีค่ะ นี่ก็บรรยากาศ ข้างในเนาะค่ะ นี่ก็มาถึงฟินแลนด์แล้วค่ะนี่ เห็นบ่นี่ ฟินแลนด์ก็เป็นมีแบบเป็นประเทศที่ใหญ่เนาะค่ะ แล้วมีประชากรบ่หลายค่ะ นี่ ก็สิมีแบบฟินแลนด์สิมีแม่น้ำหลายเด้อค่ะ แล้วก็สีเขียวบรรยากาศดีค่ะ นี่ ที่เห็นเขียวๆมีแต่ป่าเห็ดเด้อน่ะค่ะ ป่าเห็ดป่าผลไม้เนาะค่ะเนาะ ก็สิ พลบค่ำแล้วค่ะ เพราะว่าบินตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ บินลงแล้วค่ะ สนามบินเฮลซิงกิจ้า ของ mikkeli เนาะค่ะเนาะ ลงแล้วปุ๊บ ค่ะ เบิ่งให้ค่ะ ตะวันสิลงลับฟ้าแล้วนี่ก็มาถึงโรงแรมเนาะค่ะ โรงแรม4 ดาว อยู่ติด กับสนามบินแหละค่ะ เพราะว่า มาดึกเนาะค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหม้อง จับจ่ายซื้อของค่ะ เพราะว่าร้านอาหารปิดเร็วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ภายในห้องค่ะ ภายในห้อง ห้องคืนหนึ่งคืนละ100กว่าออยพุ่นเด้ค่ะ 130 ออยก็ประมาณ 4,600 บาทบ้านเฮาเด้อค่ะนี่ ห้องน้อยๆส่ำนี้ค่ะ แพงค่ะ ข้างนอกก็สิเป็นอีกโรงแรมหนึ่งเนาะค่ะ เปิดผ้าม่านออกก็สิเป็นอีกโรงแรมหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นในห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแบบ บรรยากาศร้านอาหารตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นอาหารเช้าค่ะ เบิ่งกันเลยค่ะก็ธรรมดาล่ะค่ะนี่ก็บ่ ของบ่หลายค่ะ อาจสิแบบว่ามีคนมาพักน้อยมั้งค่ะเบิ่ง แล้วก็บ่ค่อยเท่าใดค่ะอาหารเช้าอยู่นี่ ก็อย่างที่เห็นล่ะเนาะค่ะนี่บ่หลายค่ะ มะหยองมะแหยงอยู่นี่ค่ะเบิ่ง
สวัสดีค่ะยังคะ
ไปค่ะที่นัก คนค่ะ
เรากินอะไรอยู่
กินไอศครีม
ไอศครีมเนาะ ค่ะว่างหนึ่งกับพากันไป บริษัทเฮ็ด ไอศครีมมาเนาะค่ะเนาะแต่เขาแบบบ่ทันให้เข้าไปให้เข้าไปเบิ่งแหมค่ะเขาปิดอยู่เนาะเรื่องโควิดนี่ล่ะ เขาบ่แน่อาจตอนกลับก็สิได้ไปแวะเบิ่งเนาะค่ะเบิ่งเพิ่นให้ไอติมมานี่พู้นน่ะเก้ากระปุกค่ะ บักอย่างหลาย โอ้มะนาวโอ้ยไม่ได้โอ้ย กวางค่ะกวางมันแล่นตัดหน้ารถสองโตถ่ายบ่ทันบางหนึ่งนี่ เบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเนี่ยมะนาวก็โซยกินไปแล้วค่ะคุณ แซ่บมะนาว ไหนดูซิเอาลิ้นดูซิ ไหนดู ไหน ist deine Zunge เอาช้อนออกสิคะลูก นะคะนี่ก็ไปเอาไอศครีมมาแล้วเนาะ แล้วทีนี้เขาก็สิไป นี่ก็สิไปต่อไปอัน
ไปบ้านเจ้า
ต่อไป บริษัทเฮ็ดแยมเนาะค่ะเป็นดอกไม้เดี๋ยวสิพากันไปถ่ายเบิ่งเนาะค่ะไปเบิ่งเนาะ
ไป
ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดเนาะค่ะ นั่นล่ะเดี๋ยวสิพาไปค่ะ เนี่ยเอ้ยบรรยากาศดีค่ะมื้อนี้บ่ร้อน นะ ท้องฟ้าโปร่งใสบ่ร้อนเนาะค่ะมื้อนี้ โอ้บรรยากาศไหมค่ะเบิ่งท้องฟ้า โอ้พู้นน่ะ อยู่แถวนี้ งามค่ะกับบรรยากาศแบบอยู่แบบ ออกนอกเมืองเนาะค่ะบ่ได้อยู่ในเมืองแหมนี่แหม งามค่ะค่ะคุณ สวยงาม อยู่นี่ก็ซื้อสิแบบบ่ฮ้อนคืออยู่เยอรมันเนาะค่ะอยู่ berlin เนาะ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ